แกงกะทิสับปะรดย่างหมึกโวยวายวายที่ชุมชนบ้านบางโรงจังหวัดภูเก็ต วัตถุดิบสำคัญก็จากในชุมชนทั้งนั้น เก็บกับมือทำกับมือ
พระเอกก็คือโวยวาย
นางเอกคือ
นางเอกก็คือยานัท
ยานัท
สับปะรด
สับปะรดมีให้เลือกตัดสองแบบ แบบสีเขียว รสชาติหวานอมเปรี้ยว ส่วนแบบสีเหลืองก็จะมีแต่ความหวาน
สับปะรดภูเก็ต หวานหอมกรอบ แกนในทานได้ต้องที่บางโรงจังหวัดภูเก็ตเท่านั้นครับ
เอาล่ะ ได้เวลาไปเอามะพร้าวกะทิกันต่อ
แต่ถ้าเราก็พยายามจับอันนี้แล้วก็เหวี่ยงขึ้นเลยหนึ่งสองสามเบาจะตาย
โอ้
อันนี้มะพร้าวทำขนมนวดมะพร้าวทำกะทิ
อ่า
เพราะว่ามันแก่เต็มที่เรามาบีบมาคั้นกะทิแต่อันนี้เราขูดแล้วมาทำขนมได้เลย
อ่า
ขูด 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 แล้วโวยวายล่ะ อยู่ไหน อ้าว นั่นไงเจ้าตัวน้อย ทีนี้ก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะได้แกงกะทิสับปะรดย่างหมึกโวยวาย เมนูเด็ดที่ต้องโดน ประจำชุมชนบ้านบางโรงจังหวัดภูเก็ตเท่านั้น กินแบบใส่ใจโลก ใส่ใจผู้คน ใส่ใจชุมชน แค่นี้ก็ลดคาร์บอนได้แล้ว Carbon Footprint